คุณกังวลไหม การอธิษฐานเป็นเวลาที่สวยงาม ในการพัฒนาทัศนคติในการแสดงความขอบคุณ วันขอบคุณพระเจ้าไม่ได้เกิดขึ้นตามธรรมชาติ เราทุกคนต่างมีความวิตกกังวล เครียด โกรธ และหวาดกลัว ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติมาก เราทุกคนต่างก็เป็นมนุษย์ แต่พระคัมภีร์สอนเราว่า อย่ากระวนกระวายในสิ่งใดๆเลย แต่จงทูลพระเจ้าให้ทราบทุกสิ่งที่พวกท่านขอ โดยการอธิษฐานและการวิงวอน พร้อมกับการขอบพระคุณ ฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อ 6 คุณรู้สึกว่ามันยากไหมที่จะกังวลโดยไม่มีสาเหตุอะไรเลย ผมเป็นนะครับ เรามาถอดรหัสหลักการนี้กันสักหน่อย เพื่อเราจะนำไปประยุกต์ใช้กับชีวิตของเรา ความวิตกกังวลเป็นเรื่องปกติ แต่เราสามารถกำจัดมันได้ การวิจัยทางการแพทย์ในปัจจุบันบอกเราว่า ความวิตกกังวลสามารถทำลายสุขภาพทางอารมณ์ จิตวิญญาณ และความสัมพันธ์ของคุณได้ การอธิษฐานถือเป็นกุญแจสำคัญ ซึ่งคุณสามารถเริ่มต้นด้วยข้อความประมาณนี้ พระเจ้า ตอนนี้ลูกกังวลเรื่องลูกมากๆ โปรดขจัดความวิตกกังวล และช่วยให้ลูกดำเนินชีวิตด้วยความเชื่อ และสันติสุขได้ การขอบคุณพระเจ้าเป็นสิ่งที่ควรเพิ่มเข้าไปในคำอธิษฐาน เพราะถือว่าเป็นท่าทีที่มีพลังอย่างมาก โดยคุณควรกล่าวว่า พระเจ้า ลูกขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับคำตอบคำอธิษฐานของลูก ท่าทีนี้คือการสำแดงความเชื่อเป็นการกระทำ จงให้พระเจ้าทรงทราบถึงความปรารถนาของคุณ ขอให้คุณเข้ามาทูลขอจากพระเจ้า พระองค์ทรงรักคุณและทรงห่วงใยทุกความกังวลของคุณ แม่ของผมอายุครบ100 ปีในวันที่ 6 พฤศจิกาที่ผ่านมา ผมถือว่าการมีอายุยืนของเธอเป็นผลมาจากคำอธิษฐานของหลานๆ และนิสัยของเธอในการอธิษฐาน ผมไม่มีวันลืมรายการเล็กๆน้อยๆ บนเศษกระดาษในกระเป๋าเงินของเธอ แต่ละครั้งที่มีการตอบคำอธิษฐาน เธอจะทำเครื่องหมายว่าตอบแล้ว ซึ่งเป็นสิ่งที่ทรงพลังมาก คุณได้เขียนคำอธิษฐานของคุณไว้หรือไม่ ขอให้คุณสังเกตพระสัญญาในข้อนี้ แล้วสันติสุขของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจ จะคุ้มครองจิตใจและความคิดของท่านทั้งหลายไว้ในพระเยซูคริสต์ ฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อ 7 ความวิตกกังวล บวกการอธิษฐาน บวกการขอบพระคุณ บวกการทูลขอ เท่ากับสันติสุข คุณอยากอธิษฐานกับผมไหม พระบิดา ลูกรักพระองค์ และลูกอดไม่ได้ที่จะบอกตามตรงว่า ลูกกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ในชีวิตของลูก การเงินและครอบครัวของลูก โปรดตอบคำขอของลูกด้วย แต่ไม่ว่าจะยังไง ลูกขอขอบพระคุณล่วงหน้าสำหรับคำตอบของพระองค์ เอเมน คุณคือการอัศจรรย์ ขอบคุณคำหนุนใจจากพอมากูเล่